วันนี้เราจะมารีวิวตัวลู่วิ่งไฟฟ้า เอ่อ เดี๋ยวชื่อรุ่นเนี่ยจะแปะไว้ที่หัวข้อโพสต์นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ อะไรสักอย่าง อ๋อ จริงๆกลับอันนี้มั้ง อันนี้ต้องอย่างนี้หรือเปล่า QVICX อ่ะ คิว หนึ่ง เอส รุ่นนี้ ซึ่งคู่มือเนี่ยนะ มันก็จะเป็น ภาษาจีนทั้งหมดเลย อ่านไม่ออก อืม แล้วก็จริงๆแล้วเครื่องมันก็สามารถเชื่อมต่อ อ่า ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย ซึ่งเราก็มาสแกนตรงนี้ แต่ว่ามันก็ตั้งค่าไม่ได้ ก็คือเข้าไปแอปแล้วก็ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน ใช้ไว้ทำ ใช้ทำไม ทีนี้จะมาสอนการตั้งค่าที่ตัวเครื่อง ซึ่งจริงๆเครื่องเนี้ยเนี่ยมันปรับตรงนี้ได้นะ แบบว่าเราก็สามารถที่จะแบบ หมุนได้ เอาไว้วางมือถืออะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เราเดิน วาง iPad วางอะไรก็ได้ ยืนก็ได้อะ นะ โอเค ทั้ง ทีนี้ อ๋อ อีก อีกเรื่องนึงสำหรับตัวเครื่อง สำหรับคนที่ซื้อมาใหม่ๆ จริงๆมันก็พับ พับขึ้นได้ แล้วก็มีล้อ มีล้ออยู่ตรงนี้นะคะ มีล้อเขียนได้ ก็ไม่ยากง่ายอยู่พับแล้วก็ สามารถเก็บพิงกำแพงไปได้ คนที่ซื้อเครื่องมาใหม่ๆปุ๊บจริงๆมันก็ไม่ต้องประกอบอะไรเลย ก็ง่ายดี แต่ว่าสิ่งที่จะต้องระวังก็คือ เรื่องตัวสายพานเนี่ยมันต้องมาปรับหน่อย ให้มันมีระยะเนี่ย ระยะเหลือซ้ายกับขวาเนี่ย ต้องเหลือไว้ คือ ไม่งั้นมันจะกินสายพาน วิธีการปรับก็คือใช้ ตัวหกเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ย จูนซ้ายจูนขวาไปเรื่อยๆ ก็คือตอนที่ปรับเนี่ยก็คือ ให้ให้ลู่วิ่งเนี่ยมันทำงาน แล้วเราก็คอยดูว่าตอนที่มันวิ่งไปอ่ะมันมีการกินสายพานหรือเปล่า นะคะ โอเคมาเข้าเรื่องของ การตั้งค่า การใช้งานของเครื่อง มันจะตั้งค่าได้ทั้งหมด เอ่อ หก รูปแบบ ก็คือว่า อ่า บลูทูธเนี่ย บลูทูธที่เราเห็นเนี่ยนะ รูปบลูทูธเนี่ยนะ มันจะขึ้นตอนที่เชื่อมต่อกับแอป ในแอปมันก็จะมีเป็นแบบเหมือนออนไลน์อ่ะ มีเป็น เอ่อ เทรนเนอร์เข้ามา สอนเรา ส่วนชื่อแอปเดี๋ยว เดี๋ยวเขียนเอาไว้อยู่ ในตัวรายละเอียดใต้โพสต์นะคะ ก็ ตั้งได้ทั้งหมด หก รูปแบบ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งก็คือการจับเวลา จับเวลาก็คือ สามารถจับเวลาที่เราต้องการจะวิ่งได้ ก็คือสูงสุด เก้าสิบเก้า นาที ต่ำสุดก็คือ ห้า นาที โดยการกดแบบเนี่ยบวกลบเนี่ย เลือกเวลาที่เรา ต้องการได้เลย แล้วก็ อ่ะ เราเลือกเวลาเสร็จปุ๊บ เรารอให้มันกระพริบอย่างน้อยสามครั้ง ได้เวลาที่ต้องการแล้วเราก็มากดเริ่ม เครื่องมันก็จะนับถอยหลัง เราก็เริ่มที่ความเร็วหนึ่งกิโลเมตร เราก็เดินไป แล้วก็ปรับความเร็วได้ที่ตรงนี้ อ่ะ เราก็ปรับความเร็วที่เราต้องการ เนาะ ในตอนที่เครื่องทำงานอยู่แล้วมันก็จะไฟมันก็จะเวียนไปเรื่อยๆ ก็คือ เวียนไปที่แคลเราไม่ได้ตั้ง ก็คือ step เนี่ยก็คือมันจะนับจำนวนก้าวของเราให้อัตโนมัติว่าแบบ เอ๊ะ เราเดินไปกี่ก้าวละ แล้วถ้าเกิดว่าในระหว่างที่เราตั้งค่าเนี่ย เรากระโดดออกไปจากเครื่อง แต่เราไม่ได้ปิดเครื่อง ตัว step อะมันก็จะไม่ขึ้น แล้วก็ตัวเวลามันก็จะ เอ่อ เหมือนกับว่ามันก็จะไม่ลดลง คือพอถึงเวลาที่เราตั้ง สมมติเราต้องการวิ่งสิบนาทีเนาะ พอถึงสิบนาทีเครื่องมันก็จะหยุดอัตโนมัติ โอเค อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่หนึ่งในการตั้งค่านะคะ แล้วก็วิธีที่สองก็คือการนับ ระยะทาง ก็คือเราก็กดให้ไฟสีแดงเนี่ยมันขึ้นที่ตัวกิโลเมตร อย่าให้ขึ้นอย่างอื่นนะ ตรงนี้ก็ห้ามขึ้น ก็คือขึ้นที่อันนี้ เราก็กดตั้งค่าระยะทางที่เราต้องการนะคะ ก็คือต่ำสุดเนี่ย ศูนย์จุดห้า กิโล ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร โอเค แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะ ก็ถ้าเราต้องการสมมุติเราเราเซตว่าเราต้องการที่จะวิ่งที่ ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร ก็รอให้มันกระพริบอย่างน้อย สาม ครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือกดที่ start เครื่องมันก็จะนับถอยหลัง อ่ะ แล้วเราก็เลือกความเร็วได้ พอ พอเครื่องมัน มันเดินแล้วเราก็มาเลือกความเร็วที่เราต้องการเนาะ อ่ะ เครื่องมันก็จะเนี่ยโชว์ว่า อ่า เวลาที่เราวิ่งไปเท่าไหร่ อันนี้ก็คือระยะทางที่เราตั้งไว้ เราต้องการที่จะเดินอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร อันนี้ก็จะเป็นแคลอรี่ อันนี้ก็จะเป็นแคลอรี่เนาะ อันนี้แคลอรี่ก็คือตอนนี้ยังศูนย์อยู่ แล้วก็อันนี้ตัว จำนวนก้าวที่เราก้าว ก็คือได้หนึ่งก้าวมันจะนับให้เรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดไม่มีไฟขึ้นเลย เลขที่ขึ้นนี่คือความเร็วที่เราใช้อยู่ นี่เราเดินไป หก วินาทีละ อ่า ตัวระยะทางยัง ยัง ยังไม่ขยับตัว ตัวเลขเนาะ มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราเดินไป สองเก้าเอง อ่า เราปรับความเร็วนิดนึง ถ้าไม่มีไฟขึ้นเลยอ่ะหมายความว่าก็จะเป็นความเร็วที่เราใช้ในการเดินอยู่ เนี่ยเราเดินไป สิบสาม วิ ไฟขึ้นที่จำนวนนาที นี่เราเดินไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลแล้ว ก็พอที่เราเดินไปจนถึงระยะทางที่เราตั้งอ่ะ เครื่องมันก็จะหยุดเองอัตโนมัติเนาะ อ่ะ เราเดินไป ยี่สิบเก้า ละ โอเค ก็จบการตั้งค่าแบบระยะทาง ก็รูปแบบที่สามจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าจำนวนแคลอรี่ เราก็กดปุ่มนี้ให้ไฟแดงมันขึ้นที่แคลอรี่ แล้วก็การกำหนดแคลอรี่เนี่ยก็คือต่ำสุดอะได้ ยี่สิบ แคล สูงสุดได้ เก้าร้อยเก้าสิบ แคล เนาะ สมมุติเราต้องการที่ วันนี้เราต้องการลดไปสัก เก้าร้อย แคล อ่ะ รอกระพริบสามทีเป็นอย่างน้อย แล้วก็กดสตาร์ท ก็ทุกครั้งอะเวลาเซตค่าก็คือ เอ่อ เรามาต้องมาเซตความเร็วเนี่ยหลังจากที่มันสตาร์ทละนะ อ่ะ ความเร็วที่เราต้องการ เราก็มาเซตไป เราต้องการเซต ถ้าไม่มีไฟเหมือนเดิม ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นตัวความเร็ว อันนี้มันก็จะวัดระยะทางอันนี้ เก้าร้อย แคลที่เราตั้งไว้ ก็คือถ้าเราเดินไปจนถึงแคลอรี่ที่ เก้าร้อย แคล ซึ่งเครื่องก็คงจะคำนวณจากระยะทางเวลาแล้วก็ เอ่อ ตัวอัตราความเร็ว ก็เมื่อถึงตัว เก้าร้อย แคลปุ๊บ เครื่องมันก็จะหยุดอัตโนมัติ โอเค ก็อันนี้เป็นวิธีที่สาม อ่ะ เดี๋ยว stop ก่อน ต่อไปเป็นวิธีที่สี่ในการตั้งค่านะคะ ก็คือเป็นการ เอ่อ เซตเรื่องความเร็วที่มากับเครื่องอัตโนมัติ ซึ่งเราจะทำได้แค่กำหนดเวลาเท่านั้น อันเนี้ยขวาสุดเนี่ยจะเป็นการเดิน เดินแบบเดินเหยาะๆเลย เดินแบบความเร็วต่ำมาก ค่อยๆเดิน อันที่สองจะเป็นเดินเร็ว อันที่สามเนี่ยจะเป็นวิ่ง ก็คือเราก็จะต้องกดปุ่มเนี้ยให้ไฟแดงมันมาขึ้น อ่าเนี่ยมันมาขึ้นละ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นการเดินแบบเดินช้า เราก็มาเลือกเวลาที่เราต้องการ อ่า เราต้องการเดินช้าสัก ต่ำสุดเนี่ยได้ ห้า นาที สูงสุดได้ เก้าสิบเก้า นาที อ่ะ เราต้องการเดินช้า ห้า นาทีก็คือ รอให้มันกระพริบอย่างน้อย สาม ครั้ง อย่าลืม แล้วก็มากดที่ start มันก็จะนับถอยหลัง คือถ้าใช้เป็นโหมดเนี้ย ก็คือเราจะกำหนดความเร็วเองไม่ได้ เนาะ เขาก็จะกำหนดความเร็วมาให้เราอัตโนมัติอยู่ละ เนี่ย มัน เนี่ย มัน เนี่ย ไฟมันก็จะโชว์ไปเรื่อยๆ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น มัน มันก็จะนับกิโลเมตรให้เรา นับแคลอรี่ให้เรา นับจำนวนก้าวให้เรา เนาะ แล้วก็ เอ่อ เวลาที่เราตั้งเอาไว้ อันนี้มันก็จะ ถ้าไม่มีไฟขึ้นก็เหมือนเดิมความเร็วตอนเนี้ยเป็น สอง กิโลเมตร คือเครื่องมันอะ ถ้าเกิดเราเลือกโหมดเนี่ย เนี่ย เนี่ย โหมดเนี่ย มันก็จะนาทีแรกอะ มันจะเดินอยู่ที่ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง นาทีถัดไปอะ มันจะเดินช้าลงก็คือ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนาะ โอเค มัน ไฟมันก็จะโชว์แบบสลับกันโชว์ไปเรื่อยๆ โชว์ภาพไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราตั้งค่าไว้แล้วว่าเราจะต้องการวิ่ง เอ่อ ด้วยโหมดนี้ สามสิบ นาทีเนี่ย เดี๋ยวพอถึง สามสิบ นาทีอะ เครื่องมันก็จะหยุดเอง โอเค ตอนนี้เวลามันก็ถอยหลังลงมาละ มัน สี่ นาที สามสิบสาม วิละ โอเค เนี่ยเห็นไหม คือมันเดินไปแป๊บหนึ่งมันก็จะปรับความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะช้าสุดเลยอันนี้ โอเค ต่อไปก็ไปโหมดที่ เอ่อ ที่ห้า ที่ห้าก็ยังมาโหมด โหมดเป็น เป็นเดินกลาง เดินเร็ว ก็คือเราจะเลือกความเร็วไม่ได้ เราก็จะเลือกได้แค่ว่าเราจะเดินเร็วที่เวลากี่นาที ก็ให้ไฟแดงอ่ะมันมาขึ้นอยู่ที่ ที่ตรงนี้เนาะ อันกลางนี้ เราก็ปรับเวลาเอา ว่าเราต้องการที่จะเดินเร็วอ่ะ สักกี่นาที ต่ำสุดก็ห้านาที สูงสุดก็เก้าสิบเก้าเหมือนเดิม แล้วก็รอให้มันกระพริบอย่างน้อย สามครั้งเนาะ เรียบร้อยแล้วก็กด สตาร์ท อันนี้ก็จะเป็นแบบเดินเร็ว เดินเร็วมันจะเริ่มต้นที่ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เวลามันก็นับถอยหลังไป เราตั้งไว้ที่ ห้า นาที มันก็จะนับถอยหลังไป พอครบ ห้า นาทีแล้วมันก็จะหยุด ส่วน อ่า หน้าจออื่นๆ มันก็จะแสดงไปเรื่อยๆ มันก็จะนับระยะทางให้เรา แคลอรี่ให้เรา แล้วก็นับตัวจำนวนก้าวให้เรา อืม เนาะ โอเค สำหรับไอตัว เอ่อ การเดินเร็วเนี่ย ความเร็วเฉลี่ยจริงๆ มันจะอยู่ที่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ไง มันจะ มันปรับให้เราแล้วเป็น สี่ละ โอเค ก็พอเท่านี้ แล้วก็เป็นการตั้งค่า สุดท้ายก็คือเป็นการวิ่ง ก็ต้องกดตรงเนี้ยให้มัน โชว์ไฟที่อันนี้ก็คือจะเป็นวิ่ง นี่เป็นวิ่ง แล้วก็เซตเวลาเช่นเดิมก็คือ ต่ำสุด ห้า นาที สูงสุด เก้าสิบเก้า นาทีเนาะ โอเค ก็ถ้าวิ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันจะ อยู่ที่ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันเยอะไปไง ก็ไม่วิ่งไม่ไหว อ่า เดี๋ยวจะลองดูนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม emergency เนี่ยมันจะเริ่มที่ ห้า ห้า กิโลเมตร พอวิ่งไปสัก สามสิบ นาที เอ้ย สามสิบ วินาที ความเร็วมันจะปรับเรื่อยๆ โอเค ดึงออก eject นี่ก็คือตัว emergency นี้นะคะ มันก็จะหยุดออกมา โอเค เสียบเข้าไปเหมือนเดิม ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ